สวัสดีวันหยุดวันเสาร์อีกหนึ่งวันนะครับ สวัสดี FC ออโรเบตซิ่งด้วยนะครับ วันนี้เรามาออกทริปนะครับ ผมมาเป็นคันแรกเลยครับ <laughs> เพื่อนยังมาไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ก็จอดรอ ทางเข้าป่าบ้านเรานะครับ หลังป่าบ้านเราเองนะครับ เที่ยวไม่ไกลครับ แต่ไม่มีสัญญาณนะครับ วันนี้ผมขับคันนี้มาครับเซิร์ฟครับ แต่ไม่ได้เอาเข้าไปนะครับ <laughs> ขับขึ้นมาถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งไปกับเพื่อนนะครับ ดูฝนก็เนี่ยมืดมาแล้วนะครับ มืดมาแล้วครับ ถูกใจคนเล่นรถนะครับ นี่ก็รอเพื่อนครับ เดี๋ยวเสียแม็กมา นี่นะครับ ตอนนี้ก็ รถพวกเราก็จะมาก็ใกล้จะครบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมเข้านะครับ 1 2 3 4 5 6 7 คัน เหลือเสียจอมอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น8นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับ รถหล่อๆทุกคันนะครับ คันนี้ก็ รถคาริเบียนประธานแกะดำนะครับ จากลำน้ำเซินนะครับ คันนี้คาริเบียนประธานแกะดำนะครับ คาริเบียน ยาง31 นิ้วตะขาบนะครับ ติดวินมาเรียบร้อยนะครับพร้อมเข้าป่าครับ อันนี้ของผมนะครับเซิร์ฟครับ ยาง37วินหน้าหลังนะครับ พร้อมครับ อันนี้ของเสียแม็กนะครับคันนี้ ครบทุกอย่างนะครับ ช่องล่าง VX80 นะครับ คามิโอครับ วินหน้าหลังครบนะครับ อันนี้รถพี่ใหญ่นะครับ คาน78วินครบครับ
งูน็อตด้วยกัน
ทีมงานเรากำลังเตรียมพร้อมนะครับ
น็อตมันติดวิน
คันมิซูนี่ก็รถช่างโบ๊ทนะครับ ทีมงานช่างเอี้ยงนะครับ ลุ่มลำพูนะครับ อันนี้รถลีโอครับ2L พลัง 2L นะครับ ส่วนคันนู้นก็รถช่างเอี้ยงนะครับมิซู มอไซค์นี่ผู้ใดครับไปเนี่ยครับนี่อ๋อเนี่ยครับ โอ้กับไอ้นี่อ๋อสองคันนะครับ มีทีมวิบากเราเข้าไปด้วยนะครับ ลุ่มลำพูเรานะครับ เดี๋ยวรอเสียจอมครับ รอเสียจอมอีกคันเดียวนะครับ
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a super.
มาได้ใส่นี่เจ้ามาได้ใส่นี่มาจากพัทยาวะ คือนะวะ เสียจอมนะครับดูครับดูครับดู
อยู่ในรถ
มาเต็มยศเลยนะครับ
ใส่หมวก
ของทานได้ไหม จะใส่เครื่องไหม พอใจไปดีครับนี่ครับ นี่ครับเสี่ยจอมคนขี้ดื้อมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ครบนะฮะ
ใด
พี่อ๋อว่าใส่ได้พี่ใส่ได้ ใส่ได้พี่ใส่ได้
โอเคชัดไหม
ใส่ได้
เสียงโชคโคตรดังชัดเลย
บอก
ได้นะได้บอก ฮะ
วัยรุ่นลาซาด้าหรือเปล่า
ลาซาด้า ดังแห้งนี่ ได้800 เมตร
โอ้เสียงเข้าหูชัดเจนเลยว่ะ
เบาได้เบาได้
ของเล่น
แต่ซื้อใส่ได้นะครับ
ของเล่นใหม่
ดัง
ของเล่นใหม่นะครับ
ลองใส่เบิ้ง
วัยรุ่นลาซาด้านะครับ
ดังนี่ดีได้เหรอ โอ้ดังดีครับ ดังแห้ง
มาความหมวกเลยเนี่ย
แล้วตัวรับสัญญาณ1,300แล้วตัวนี้หมวก200
คู่หนึ่งบักตัวรับสัญญาณคู่หนึ่งบัก
ตัวนี้ลาซาด้า
บอกอันนี้สัก3,000
แมน2,000กว่า
มาติดเหรอ
อันละ1,300
โอ้อันหนึ่งนะอันละ1,300นะ
ใส่กับนี่นะ แมนมันจะไม่ได้ฟังแมนดังแห้งเนี่ยเสียไหม ดังแห้งแห้ง ได้ยินปะ
โอ้ได้ยิน
ได้ยินแห้งชัดคุณนะ
ต้องใส่เหรอเพราะว่าในหัวห้องแห้ง
เจ้าต้องซื้อหมวกไปไง อันนี้มันฟิต
คือเว้ยคือนักแข่งอยู่ตั้งทั้งเล่าแถวเจ้าเลยไหม แต่จอมแล้วเหมือนนะครับ
หรือว่าใส่รุ่นรุ่นไหนได้เบิดก็ต่อแซวอยู่ฮะก็ต่อแซว บ่แล้วมันก็มีหมองดีเขาได้เหรอเขาก็
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid.
ดูความพยายามของมอไซค์นะครับจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับนู่นครับข้างบนนู่นครับ <laughs> เดี๋ยวดูนะครับ เอาแล้วครับ <laughs> เอา โอ้ขึ้นได้นะครับ โอ้ไม่ติดด้วยครับ โอ้โอ้ ขึ้นได้นะครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เอา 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 ได้ไหมครับเอาช่วยกันแล้วนะครับช่วยกันแล้วนะครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ขึ้นไปขึ้นไป โอ้ขนาดเข็นนะครับขึ้นแล้วครับ นี่เนิน VIP นะครับ โอ้ขนาดเข็นยังไม่อยากขึ้นนะครับมันชันนะครับ เรียบร้อยครับ โอ้ขนาดเข็น2คนนะครับ ขนาดคนเข็นยังไม่อยากขึ้นนะครับ โอ้ย โอ้ เรียบร้อยครับ มาครับเจ้าเบี้ยนน้อยนะครับ เบี้ยนซ่านะครับ นี่ครับมาแล้วครับมาเลยครับ โอ้ เกียร์หลุดนะครับ เกียร์หลุดนะครับเกียร์หลุด โอ้โห สุดยอดเลยตะขาบ อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว ถอยถอยถอยนิดนึง อ๋ออ๋อ มาเลย มานะฮะ มาเลยครับ ถอยครับถอยอีกรอบนึงอีกรอบนึง มาเลยครับเทคมาเลย อีกรอบนึง ไอ้ โอ้ สุดยอดครับนี่ ประธานแก่ดำนะครับ ประธานลำน้ำเซินนะครับ ตอนนี้เสี่ยแม็กมาแล้วนะครับ ห้ามใช้อาวุธนะครับเสี่ยแม็กครับห้ามใช้อาวุธนะครับ รถคันนี้มีอาวุธครบนะครับ เจ้าหมีแพนด้านะครับ อย่า <laughs> พลัง 15B นะครับ ดูครับ ห้ามใช้อาวุธนะครับมาธรรมดานะครับ โอ้ยไม่ได้ออกแรงเลย <laughs> นั่นน่ะ โอ้ อะไรวะ เขาหลังขาด ล้อหลังไม่ปัน เพราะมันน็อตบ่ข้างหลัง เลิกล้อหลังบ่ปัน ครับ
หลังปันเสร็จเนื้อปั๊บปันไหมดูปันไหมดู
เอาไหมด้วยเจ๊แม็กเอาไหมด้วย
ปันขางพ้น บ่ปันบ่ปัน
บ่ปันบ่ปัน
เดี๋ยว ลองหมุนไม่รู้นะครับ
ถอยดู หน่อยหนึ่ง บ่
<laughs>
ขาดบ่ขาด
ตัวเปเปอร์
เก็บ
เดี๋ยวเจ๊แม็กเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เวียน มาช่วยหน่อยเร็ว
วิน
ครับ
วินไว้
จังไหนคือย่ำไม่แท้ ย่ำวินเร็วแท้
มันสิบ่มอง ไป
พอ
โอ้โดดแรง
เอาเลยครับตึงเลย
เก็บแขนเลย
มันโดดเมื่อกี้ไหนดิครับ
มันโดดอ่ะ นี่ ตีท่าใส่น้อยเนาะ ร้านนวดอยู่ไกลบ่เนาะ
<laughs> มีครับมีครับอยู่หนองบัว สบายครับ วินขึ้นสบายนะครับ เจ้าหมีแพนด้านะครับ นี่ครับแต่แม็กครับ อ๋อ น็อตมันขาด ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย นี่ครับ น็อตเพลาข้างขาดนะครับ โอ้น็อตมันขาดจ้ะ น็อตเพลาข้างขาดนะครับนี่ครับ แบบนี้ต้องเชื่อมติดเลยนะครับ
เราไม่ไพ่ตีใส่รถ เราไม่ไพ่ตีใส่
<laughs> ประธานบอกว่าเราไม่ไผ่ตีใส่เลยนะฮะ
อันนี้พูดไปพูดอีก
อ๋อมันเป็นเพลาข้างเอาแอบตรงนั้นเลยครับ
ไปจอด
โอ้กำลังมันเหลือนี่ครับ
ปากกาด้วย
กำลังเหลือนี่ก็ยากเนาะ ลีโอครับ โอ้มาแล้วครับลีโอครับ สิทธิ์ช่างเอียงนะครับ โอ้ โอ้ มาเลยครับมาเลย โอ้ กำลัง 2L นะครับ นี่ สบายครับสบายชิดซ้ายไปเลย มาแล้วครับยักษ์ใหญ่นะครับ เจ้าของสำนัก เอี้ยงหมูบินนะครับ มากับยาง38นะครับ อย่าทำแรงนะครับอย่าทำแรงนะครับ โอ้โอ้ โอ้โดดมาเลย โอ้ ทางโน้นทางโน้น เพื่อนๆต้องบอกว่าเบานะครับเบานะครับ ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเผาขาด <laughs>
มันเป็นอย่างจะขาดครับ
มันแรงโพด <laughs> เลยมาเลยนี่ครับ รถช่างโบ๊ทนะครับ นี่ก็ลูกศิษย์ช่างเอียงนะครับ ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ขายหน้านะครับ เอา ไอ้เผาหน้าไม่ปั่น เผาหน้าไม่ทำงาน ได้ใส่โฟวินบอกอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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 เผาหน้าบ่ปั่น บ่ได้ใส่โฟวินวะมันแห้งพอดจี โอ้ยว่าธรรมดาเลยสิทธิ์ช่างเอียงเนี่ย โดดมาเลย นี่ฮะ เกี่ยวไม่เข้านะครับ โอ้ ควันท่วมรถเลยครับ โดดมาเลย มาปีนี้ดอกยางมันเหลือนิดนึงนะครับเลยไม่ค่อยเกาะนะครับ ไม่เหมือนปีที่แล้วนะ เลย อีกนิดนึงอีกนิดนึง เอาเนี่ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว มาเลยมาเลย โอ้ย มันไฟไหม้รถบ่นี่ โธ่ โอ้ รถขายถ่านหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ยยางเงินสดนะครับ คักไอหลี
ขายรถเครื่องปรุงอ่ะ
ตอนนี้ก็ประสบปัญหานิดหน่อยนะครับ
ไปต่อไปต่อ
แต่แม็กบอกมันสบายนะครับแค่นี้ครับเนี่ย
นี่แค่อย่านั่งก็อยู่เนี่ย
นี่ครับ
ภาษา
ภาษามันบ่นิดเดียว พวกเรามันอย่าเกินเลเวลนะครับ คักอ่างแต่เครื่องพันแห้งเลย คักอีหลีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมจุดนี้กันหน่อยนะครับ จุดตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะครับ มองดูเหมือนจะง่ายนะครับ มองดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ก็พอได้เล่นนะครับ โอ้แมงหวีนี่สบายครับ นี่ครับ แมงหวีนี่สบายเลยครับ โอ้สบายสบายครับคันนี้ น้ำหนักเบานะครับ ยักษ์ใหญ่ครับช่างเอียงครับ ไม่ทราบคันเกียร์ไหนมานะ ขึ้นมาแบบสบายๆเลยครับ ปึ๊บ โอ้มาง่ายโพด ดูครับ โอ้ ยาง38นี่ขึ้นสบายนะครับ เปิดแอร์ขึ้นชิวๆเลยครับ โอ้ แต่แม็กลำน้ำเซินนะครับ ขาเดี้ยงไปขาหนึ่งนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่3ขานะครับ เจ้าหมีแพนด้าครับเอาจะลงไปทำไมครับด้านนน จะลงไปทำไมครับ จะลงไปทำไมครับคันใหญ่นะครับ นี่ก็เป็น ข้อเสียเปรียบ อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใหญ่มากก็ไม่ดีนะครับ ใหญ่มากก็ไม่ดีแต่ดีก็บางจังหวะนะครับบางที่ครับ สงสัยยิงแอร์หน้านะครับ ขับขึ้นมาสบายเลยครับ รถเสี่ยแม็กนี่มีอาวุธมีแอร์หน้าแอร์หลังนะครับ นี่สงสัยยิงแล้วครับนี่เนี่ยหมุนหน้าคู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยรถมีอาวุธครับ รถมีอาวุธนี่ได้เปรียบนะครับ แต่ล้อหลังนี่ ฝั่งขวาไม่หมุนนะครับ นี่ครับ นะ มันจะหกคู่ใช่ไหมครับ โอ้โห เสียง 15B นะครับ เอายังไงครับจะวินหรือเปล่าครับ วินนะครับมาช่วยกันหน่อย เดี๋ยวเราจะ safety ไปก่อนนะครับจนถึงที่พักนะครับ เราถึงจะแก้ไข นี่ก็ได้นี่ก็ได้กลางนี่ก็ได้ครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว นิดเดียว อีกนิดเดียว เอาเลย หมดแค่ เอา พอ เว้น เอาเก็บไปเล่นหน่อยเก็บไปเล่นหน่อย <laughs> เว้นครับเว้น เฮ้ยเครื่องนี่จะเป็นผดซะ ต้องไปทำ น็อตช่วงล่างนะครับคันนี้จะจบเลยครับ ใช้วินนะครับ ดึงตัวเองขึ้นก่อนเพราะว่าตอนนี้ ขับเคลื่อน3ล้อนะครับ ล้อหลังนี่ไม่หมุนนะครับตรงนี้ไม่หมุนนะครับ ใช้วินช่วยครับเนี่ยข้อดีของวินด้วยนะครับ มาขวาครับมาขวาหักขวาไปนู่นก็ได้ใช่ไหม ไปนู่นก็ได้ตรงไปเลย ตรงไปเลยตรงไปเลยไปอีกไปอีก อีกครับอีกอีกพอ เชฟ ดูพลัง 2L นะครับ ช่วงล่าง106นะครับคันนี้ งานอู่ช่างเอี้ยงนะครับ ดูครับ มากับยาง36นะครับ นี่ ไปสบายครับ พลัง 2L นะครับโอ้สบายเลยครับ โอ้ไม่ได้เร่งแรงเลยนะครับ โอ้ เมียดีใจแน่นอนครับรถไม่ติด มาแล้วครับโบ๊ทครับ เร็ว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  <laughs> ไปครับ ไปครับโอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 โหดเถอะวะ ครับคนดื้อนะครับ คนดื้อ2023นะครับ เร็ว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  เย็บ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  <laughs> โอ้ยเย็บเย็บ โอ้ยพัน <laughs> มาครับมา มาครับมา ปีนตรงนี้ไป วิ่นปะประท่าน ค่อยๆวิ่นดีปะ วิ่นดีกว่าวิ่นดีกว่า วิ่นดีกว่าครับ
ตอนเรามันมี
มัน
มันต้องไต่ขางฟังนี่กันนะ
งาน
เฮ้ย
พี่บอกข้างหน้าไม่มีอะไรนะครับ
<laughs> พี่วะเกือบมันเปลี่ยนมางั้นหามึงไงวะ ล่องๆนี่แหละ รอซี่ปังงังเลยวะไม่เราวิ่นเอา
ทางดีไหมมันเหยียบ
ประธานเขาวิ่นเลย
วิ่งกันแล้ววิ่งกันแล้ว
วิ่นคืนนี้ดีกว่า
ตัดได้ป่ะ
บอกกันจะขึ้นนู่นป่ะ โอ้ขึ้นนู่นก็ได้เด้
เงินพ่อ
ฮะ มันจะไหลมาพี่เจ้
วิ่นได้อยู่วะวิ่นขึ้นหลายนั่นก็ต้องวิ่นเขา
ปึ๊บปึ๊บไปเลยไปเลยครับไปเลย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  โอ้แน่นอนเว้ย นี่ตัดลายนะครับสบายนะครับคันเล็ก
ประสบการณ์ครับ ประสบการณ์เล่นรถมาหลายปี
ช่างเอียงนะครับหลุมนี้ลึกไม่ธรรมดานะครับเห็นแบบนี้
เพียงอะไรนะเพียงไหน
เพียงหน้าอก
หน้าอกหน้าอกแปลว่าอะไรครับ
<laughs> หน้าอกครับ
หน้าอกอ๋อ พอดีมี
FC เป็นคนภาคกลางบอก
เยอะครับ
ที่เขาใส่เขาว่า
มานี่มานี่ บอกไล่แล้วเนี่ยบอกไล่กันนะ อันประธานบอกไล่แล้วนะครับ เอ้ยเดี๋ยวมันจะเหมือนอ๋อถอย แบบนี้คว่ำแบบนี้คว่ำ
เนี่ยไม่เหยียบตรงเนี่ย
รอนี่วะเนี่ย
ตรงเนี่ย ตรง
นั่นมันสิ
ช่างเอียง
เอา
ช่างเอียง
ทั้งนี้เป็นเกียร์น่ะ
ถ้าถามพี่อ๋อเด้อวินด้วย มันจะขาดขั้นของช่างเอียงมันจะบ่ได้เข้าไปฮอดทางใน เวียน
ตัวมาก่อนแล้วค่อย
ตรงมาก่อน
ตัวมาก่อนให้เราล้อมาก่อน ตรงมานี่ละตรงมานี่ละตรงมาเลย ตรงมาไม่ต้องเลี้ยวตรงมา
ตรงมา ประธานบอกลายนะครับ
ซ้ายหน่อยนึงซ้ายหน่อยนึง ซ้ายหน่อยนึง
นั่นแหละนั่นแหละฟันมา
มาด้วยมาด้วย
ฟันมา
พอเว้นพอ เอา safety ไว้ก่อน safety ไว้
เพียงอย่างคุณว่านั่นมันสีลงไปพอดี เบิ่งเดี๋ยว เจ้าค่อยๆ
เดี๋ยว
เจ้าถอยแล้วเจ้าหักไปหารถของผมเลยเนี่ยค่อยๆค่อยๆ
เอามือออกก่อนเด้อ
ถอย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 ขวาหักไปพุ่น ไปไปหักไปหักไป หักได้บอสอะไรเราเจ้าขึ้นไหมเจ้าพยายามหักไปพุ่นหน่อยนึง
เอ้านักแข่งมาจากไหนครับเนี่ย จากพัทยาวะ
ไปหัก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 ไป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 
ครับ
ไปไปไป
อึ๊บอึ๊บอีกนิดเดียว
เนี่ยมันบิดก่อนบิดลงอีก เจ้าเบี้ยงไปพุ่นอีกก็ถอยลงอีกก็ได้ ถอยลงไปพุ่นอีก
จะได้
บ่ต้องเฮ็ดแฮง
วิ่งขึ้นพุ่นรถ
วินวิน วินวิน
วิ่งขึ้นพี่ดีกว่าวิ่งขึ้นไปไล่พี่ดีกว่า
เดี๋ยวให้ล้อหัดเป็น
อ๋อ
ไม่ได้ขัดเพราะมันเรียกรถปั่นใช่ไหม
เจอ
เนี่ยให้เราวิ่งขึ้นพี่ดีกว่า
เนี่ย
เดี๋ยวผมไม่วิ่งเนาะผมวิ่งขึ้นนี่เลยล่ะ ผมไม่ได้วิ่งเนาะผมจะขึ้นหันเลย
มา เบยเสียแม็ก
เอาเฮ็ดเลย
เสียแม็กจะวินวะ
บ่ผมจะขึ้นหันไปเลย
เอารอดูรอดูครับรอดู เสียแม็กบอกไม่วิน
นั่นแหละมาค่อยๆไต่มา พ้นรอบไปพ้นไปพ้น ลงไปพอดี
วินพอวินวินพอวินวินวิน
รถไฟไป
safety โอ้ ยาง38นะครับ นี่ครับ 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 สูงนะครับเห็นอย่างนี้สูงนะครับ นี่ก็จะรอชมของเสี่ยแม็กเสี่ยแม็กไม่ได้วินใช่ไหม เอา คือบอกว่าบ่วินมันหันไหม ถึงใด เอารอชมนะครับรอชม เสี่ยแม็กนะครับ เดี๋ยวพี่กันมันไล่ ดูลายนะครับเสี่ยแม็ก ต่อไปของเสี่ยแม็กนะครับเขาบอกว่าจะไม่ได้วินนะครับดูครับ บอกลายเสี่ยแม็กนะครับ โอ้ ไงครับ เป็นไงครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อ่านเอาไรอ่ะ
นี่ จบหลักสูตรแล้วมั้ย โอ้ยประธานบอกจบหลักสูตรแล้วครับอ่านเองนะครับ เอ้ยเฮ้ยพระได้เรียนอยู่ไหม สั่งวินแล้วนะครับ เอาไงครับ <laughs> เว้นครับเว้น เอาเนตานครับ อันนี้ก็มาจากพัทยานะครับเนตาน เนมืออาชีพนะครับ เอาอยู่ใกล้ๆนะครับ
บ่อย่าถามว่า
นี่ครับ
กันเสียเนี่ยเอาไหมบ่ว่าสิขึ้นได้หรือบ่ได้อะ
ใช้สเตย์ด้วยนะครับเอาสเตย์รัดนะครับ นี่ครับ สบายครับวิน นี่ ยาง38นะครับ แหมสบายครับสบายนิ่มๆเลยครับ นี่ ของเจ้าเวียนปะเนี่ย ของเจ้าสิเวียนปะ โอ้ เสียยี่ห้อมาซานเอา เสียจอมนะครับบอกไม่ได้วินดอกนะครับเอา เด้อ นักแข่งรุ่มลำพูนะครับ โอ้ แน่นอนจริงๆครับ แน่นอนด้วยเสียจอมเนี่ย เขาอ่านลายออกนะครับ